ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ພົບກັບຊ່ອງບໍ່ໃສ່ປາແດກກູບໍ່ສະແຕັກ ມາອີກແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເຮັດລາບເນື້ອ ລາບຊີ້ນເນາະນີ້ ໄດ້ຊີ້ນມາເທົ່າໜຶ່ງ ໄດ້ຊີ້ນມາໜ້ອຍໜຶ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍຕັບ ເຄື່ອງໃນທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ມັນອີຫຍັງບຸ ໃຜຮູ້ຄອມເມັນມາບອກກັນໄດ້ເດີ້ ຊີ້ນກ້ອນໜຶ່ງສ່ຳນີ້ ເຈັດສິบห้าพันท่านผู้ชม มาเรามาลงมือกันเลยบาดนี้ เอาเราสิมาต้มเครื่องในก่อนเนาะท่านผู้ชม เครื่องในซอยแล้วเรียบร้อย มาเพียไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เราจะใส่หอมป้อม หอมบัว เผ็ดซอย หอมลาบ สะระแหน่เนาะ ลงมือกันเลยท่านผู้ชมบาดนี้ อันนี้เราใส่ข้าวคั่วใส่มะเผ็ดผงเผ็ดป่นเรียบร้อย ใส่แป้งนัวปลาแดกเรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม ยังเหลือแต่เอาแต่ผักหอมใส่บาดนี้ อ้าว หอมบัว หอมป้อม หอมลาบ ใส่บาดเดียวเลย เผ็ดซอย มะเผ็ดซอยก็ใส่พร้อมเดียวเลยเนาะท่านผู้ชม อู้ หอมหลายแท้ สิบ่มีแต่ผักหอมบ่เนาะท่านผู้ชมเอ้ย อ่า คนบาดนี้ คนให้เข้ากัน <coughs> เราสิเฮ็ดลาบสุกเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ เพราะว่าซี้นบ่ค่อยสดปานใดเนาะ มามาบาดนี้แล้วล่ะท่านผู้ชมเอ้ย อืม ส่ำนี้ก็พอเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผู้เดียวเนาะ อ้าว พร้อมเสิร์ฟท่านผู้ชมบาดนี้ อ่า สบายดีท่านผู้ชม บ่ใส่ปลาแดกกูบ่สะแตก มาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ พบกับไอ้ส้มเช่นเก่าเช่นเคย สบายดีอย่างเป็นทางการเนาะ <coughs> มามื้อนี้กินข้าวนำกัน มีลาบหรือว่ามีก้อยเนื้อเนาะ มื้อนี้เราจะเฮ็ดสุกเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ผักกับเราก็มีสลัดแล้วก็มักแตง ขาดบ่ได้ก็แม่นมักเผ็ดท่านผู้ชม แล้วก็มีหอมป้อมผักคาด ได้แกงมะฮูบหน่อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่นี่ซะ มามาบ่ว่าหลายใหญ่ห่างแซ่บๆนำกัน กับข้าวเหนียวคือเก่าท่านผู้ชม ข้าวเหนียว ขาวๆตรงบง มามาแซ่บๆนำกัน คำใหญ่ๆท่านผู้ชมเพิ่มลงไป อืม ขมอำลำแซ่บ เบิ่งน้ำแกง อืม แกงก็ขมอำลำแกงขมท่านผู้ชม ใส่ผักนางเลิศ อืม แตง ใส่เป็นหน่วยแล้วนี่เลย เอาอยู่ในห้องคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ พบกันตอนค่ำๆตอนเลิกเวียกเลิกงานคือเก่า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ให้ข้อยได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ข้อยสร้างคลิปต่อๆไปเนาะ มาเด้อท่านผู้ชมนะ นี่ผักคาดท่านผู้ชม ที่ที่หืนๆปากเลยนะจังหน่อย อืม <coughs> เกือบพาเข้าคว่ำ เกือบตกปีนท่านผู้ชม จับเอาซะนะ บางก็ห้องผักแผ่วนะท่านผู้ชม บัวลพา ทางไทยก็เจ้าฮ้อนก็ โหระพาเนาะท่านผู้ชมเนาะ คันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ อืม อืมยากตอนน่ะ ทึกเอ็น ตอนแกงเนาะ อืมแซ่บท่านผู้ชม อ่าเริ่มกินมักแตง มักอันนี้ไผ มักเป็นโรคกระเพาะบ่แนะนำเด้อท่านผู้ชมนะ แพ้กระเพาะนะ อืมแซ่บ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืมข้าวติดมือ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะพบกันคลิป ต่อๆไปให้อยู่ดีมีแฮง ให้ถึงหวยรวยเบอร์เด้อเบิดสุคู่ทุกคน บ๊ายบาย